ผู้นำเข้าและส่งออกน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลกพร้อมสร้างความสัมพันธ์ ในการเยือนสามวัน พวกเขาเรียกว่าเหตุการณ์สำคัญแห่งยุค เมื่อวันพุธที่แล้ว มีการต้อนรับสีจิ้นผิงผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีนอย่างเป็นพิเศษ เมื่อเขาเดินทางมาถึงซาอุดีอาระเบีย การประชุมสองครั้งจัดขึ้นโดยมีประมุขแห่งรัฐอย่างน้อย สิบสี่ คนจากโลกอาหรับมารวมตัวกัน และมีการลงนามข้อตกลงทางการค้า เศรษฐกิจ และทหาร สามสิบสี่ ฉบับ ซึ่งมีมูลค่าราว หนึ่ง ล้านล้านบาท นั่นรวมถึงข้อตกลงที่ลงนามเมื่อวันพฤหัสบดีกับหัวเว่ยด้วย แม้ว่าสหรัฐจะคว่ำบาตรบริษัทจีนแห่งนี้ก็ตาม การมาเยือนของสีส่งสัญญาณถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างจีนกับซาอุดีอาระเบีย แต่น่าจะมาจากความผิดหวังกับวอชิงตัน ซึ่งเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เมื่อวันพุธที่แล้ว ทำเนียบขาวกล่าวว่าไม่แปลกใจที่สีจะเดินทางไปเยือนภูมิภาคนี้ และระบุว่าสหรัฐคำนึงถึงอิทธิพลที่จีนกำลังพยายามขยายไปทั่วโลก การเป็นพันธมิตรอันแข็งแกร่งของอเมริกาเป็นเวลา แปด ทศวรรษ ซาอุดีอาระเบียรู้สึกขมขื่นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ จากด้านความมั่นคงของสหรัฐในภูมิภาค ในทำนองเดียวกัน สหรัฐยังได้วิพากษ์วิจารณ์การปกครองแบบเผด็จการของซาอุดีอาระเบีย และประวัติด้านสิทธิมนุษยชนอันย่ำแย่ ความไม่ลงรอยกันอีกประการก็เกิดขึ้นระหว่างสองประเทศ เมื่อซาอุดีอาระเบียสนับสนุนการควบคุมปริมาณน้ำมัน ผลก็คือรัสเซียอาจมีรายได้เพิ่มขึ้นเพื่อเป็นทุนสนับสนุนการทำสงครามในยูเครน แม้ว่าชาติตะวันตกจะคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจก็ตาม ปักกิ่งกำลังแข่งขันกับสหรัฐเพื่อมีอิทธิพลในภูมิภาคดังกล่าว รวมถึงยังต้องการน้ำมันของซาอุดีอาระเบียมากขึ้น เนื่องจากเริ่มคลายกฎโควิด สิบเก้า สหรัฐเคยเป็นผู้บริโภคน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของตะวันออกกลาง วันนี้สหรัฐบริโภคเพียงเศษเสี้ยวของจุดสูงสุดในอดีต ขณะนี้จีนเป็นลูกค้าและคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของซาอุดีอาระเบีย